วันนี้ไปขุดเหมืองดีกว่าอ๋อ เย่ โอเค ไม่ได้ลงมานะ เอ้ยนั่นมันเพชรนี่หว่า มาตอนไหนวะเนี่ยเพชร ขุดดิ โอ้ยเอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย ใครยิง เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 ปล่อยไป ออก ออก <laughs> โอเคครับ ก็ สวัสดีครับ ผมแน็กนะ แล้ววันนี้ก็อยู่จะมาสอนทำกับดักเมื่อกี้แหละ ซึ่งเป็นกับดักแห่งความแหลกนะ จากที่เห็นได้ โอ้ เขาบอกว่าเป็นกับดักที่สุดยอดที่สุดแล้วนะ สำหรับผม คือ มันไม่ได้อะไรหรอก คือมันเรียกว่าอะไรอะ มันไม่ได้อะไรแค่มัน เอ่อ ง่ายมากๆนะ แล้วก็สนุกมากเวลาโดนเห็นเพื่อนโดนอย่างเงี้ยนะ นี่ไง โดนยิงแบบเมื่อกี้ ขุดแร่อยู่โดน ซึ่ง เขาบอกว่านี่ไม่ใช่ไอเดียผมนะ แต่ผมเคยโดนมาแล้ว ก็จะเลยมาทำให้ดูนะ โอเค ก่อนอื่นก็ ที พี ไปไกลๆก่อนเหมือนเดิม ที พี ร้อย ห้า ห้าร้อย ห้าพัน โอ้โห อยู่ไหนก็ไม่รู้ รู้สึกว่าจะลงขึ้นมาสูงไปหรือเปล่า เย่ ถึงแล้ว โอเคครับ มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่น วิธีก็คือเราหาแร่มานะ หรือบล็อกอะไรก็ได้ครับ แล้วก็หยิบ dispenser มาข้างหลังเลย แล้วก็วางแร่ให้เป็นกำแพงอย่างนี้ โดยที่มี redstone torch เอ้ย ผมหยิบอุปกรณ์ให้ครบก่อนแล้วกัน เพื่อจะได้สอน โอเค เราจะมี redstone dust อยู่นี้นะครับ แล้วก็บล็อกที่มี dispenser อยู่ข้างบน หลังจากที่เห็นเราวาง redstone torch ตรงนี้ และมี redstone torch อีกอันตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราเอา repeater วางตัวอย่างนี้ แล้วก็ มี เอ้ย เอา comparator comparator นะ ขอโทษนะ วางอย่างนี้ และ active มันไว้นะครับ จากนั้นก็วาง redstone ให้มันเชื่อมเข้าหาตัวเองครับ แล้ว อีกหลังจากนั้นก็ทำการ เชื่อม เจ้า redstone ที่ออกมาเนี่ย เข้าหา repeater เลยครับ อย่างเงี้ย เสร็จแล้ว หลังจากนั้น เราก็ ทำอีกอย่างหนึ่ง คือ เราจะไม่ต่อออกจาก comparator นะครับ เราจะต่อจากตรงนี้นะ redstone นี้นะ เราจะหยิบ sticky piston ออกมานะครับ เพื่อกันทางออก นี่คือที่ที่กัน ไม่ให้คนออกเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้ครับ พามากี่บล็อกก็ได้ ผมทำแค่นี้แล้วกัน แล้วก็วางอยู่อย่างนี้ นี่คือบล็อกที่จะเป็นกำแพงครับ ถ้านึกภาพไม่ออกมาทำให้ดูแล้วกัน คือ ถ้านึกภาพไม่ออกเนี่ย ผมจะเอากำแพงมาอย่างนี้ นี่คือกำ นี่คือกำแพงถ้ำเรานะ และขอบอกว่ากับดัก กับดักนี้ใช้ได้กับ แค่สำหรับคนที่ ชอบทำเหมืองทางตรงเท่านั้นนะครับ คือ ใช้แกล้งคนที่ทำเหมืองทางตรง คือขุดสองบล็อกตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆได้เท่านั้นนะ ถ้าเขาขุดถ้ำอะไรอย่างงี้ทำไม่ได้อะ มีสิทธิ์ที่จะไม่ตายเยอะมากๆ เราก็ต่อเข้าไปเลย แล้ว เราก็แค่ต้องวาง redstone torch ตรงนี้ ไม่จำเป็นสิ เราวางแค่ตรงนี้ แล้วก็บล็อกบนนี้นะ จากนั้นเราก็ต่อ redstone เนี่ยเข้าไปหา redstone torch ให้เข้าไปหาบล็อกที่อยู่ข้างล่าง redstone torch เลยนะครับ ขอบอกเลย เชื่อไหมครับ เสร็จแล้ว ยังสิ ดูนะ ในเมื่อ piston ตัวเนี้ย มันลืมอ่ะ ในเมื่อ piston ตัวเนี้ยมันเปิดออกมาแล้ว เฮ้ย แป๊บนึงครับ frame rate ตก สักครู่ เครื่องผมถ้าปรับมองไกลแล้วมันจะ frame rate ดีขึ้นนะ ไม่รู้ทำไม โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็ยังต่ำอยู่ ขอบอกเลยตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ด แล้วก็ลดไปห้าไปเจ็ดนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมครับ ก็เราก็ต้องเอา redstone torch นะ วางที่บล็อกนี้ครับ ผิดแล้วครับ จะ lag ทำไมเนี่ย วางที่บล็อกนี้ เออ เสร็จแล้ว คราวนี้พอเราก็แค่เอาลูกธนูเนี่ย ใส่เข้าไปในนี้ โอเค วันนี้กระตุกเป็นพิเศษ ไม่รู้ทำไม ใส่เข้าไปก่อน โอเค แล้วคราวนี้ก็จะให้ดูแล้วกัน เพราะว่าจะปิดคลิปแล้ว กระตุก เมื่อเราทำลายบล็อกนี้ และตอนนี้จะถูกปิดนะครับ และธนูก็จะยิงไปเรื่อย พร้อมกับที่ประตูนั้นปิดนะ โอเค ไม่ไหวแล้ว ออกไปไกลก่อน ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ คลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe Channel นี้นะครับ MustacheTv ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย โอ้ย